สวัสดีค่ะ วันนี้ Happy ทำอาหารกับ AJ Boon Family จะพาทุกๆคนมาทำกินง่ายๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงจืดนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงจืดหน่อไม้ซี่โครงหมูนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะบ้านเรามีหน่อไม้เยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ก็จะมีหน่อไม้นะคะ ซี่โครงหมูนะคะ เห็ดหอม หอมหัวใหญ่นะคะ ผักชี กระเทียม พริกไทยเม็ดนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีน้ำปลาแล้วก็ผงปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ได้แกะเปลือกหน่อไม้ของเราออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นหน่อไม้นะคะ ค่ะ เราจะมาหั่นหน่อไม้ เราจะมาหั่นไปต้มนะคะ แล้วเราก็จะ ไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นไปเรื่อยๆนะคะ หั่นไปจนเสร็จนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอานำไปล้างอีกรอบนึง แล้วก็เราก็จะนำไปต้มนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราตั้งเตานะคะ เดี๋ยวเราจะนำ หน่อไม้ของเราลงมาต้มนะคะ ค่ะ เราจะต้มทิ้งไว้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนำพริกไทยนะคะ ลงมาโขลกตำเลยนะคะ ค่ะ รากผักชีกับกระเทียมนะคะ นำลงไปโขลกเป็น3เกลอนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไม่ต้องแหลกละเอียดมากนะคะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นนะคะ ในระหว่างที่เรารอหน่อไม้ต้มสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาตุ๋นหมูรอนะคะ เติมน้ำมันลงไปเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนนะคะ เราจะเอาสามเกลอลงมาผัดค่ะ เดี๋ยวเรานำสามเกลอของเรานะคะ ลงมาผัดเลยค่ะ เดี๋ยวเราผัดสามเกลอของเราให้มีกลิ่นหอมสักเล็กน้อยนะคะ ค่ะสามเกลอของเรามีกลิ่นหอมแล้วนะคะเตะจมูกขึ้นมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำซี่โครงหมูของเรานะคะลงมาผัดนะคะ ค่ะเราจะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะแล้วก็ ผัดจนหมูเราสุกนะคะพอเราเริ่มจะสุกแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้สุกดีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นกระดูกหมูของเราทิ้งไว้นะคะ สัก30นาทีนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะ ใส่หัวหอมนะคะ ลงไปนะคะเพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้เลยนะคะสัก30นาทีนะคะตุ๋นหมูเราไว้เลยค่ะหน่อไม้ของเราได้ต้มจืดแล้วนะคะเดี๋ยวเราปิดไฟเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราตักขึ้นนะคะ แช่น้ำไว้ก่อนเลยค่ะ ค่ะ หมูของเราได้เริ่มเปื่อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราใส่หน่อไม้ของเราลงไปเลยนะคะ น้ำปลานะคะ ผงปรุงรสค่ะ เห็ดหอมนะคะแล้วแต่เรานะคะเราจะหั่นหรือว่าเราจะไม่หั่นก็ได้นะคะ รสชาตินะคะตามใจเราชอบเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะปิดฝาทิ้งไว้สัก10นาทีนะคะ แล้วเราก็จะไปจัดเสิร์ฟเลยนะคะ ค่ะ แกงจืดหน่อไม้นะคะ แกงจืดหน่อไม้ใส่ ซี่โครงหมูนะคะ ได้เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงมั่งคะ น่าทานไหมคะ ค่ะ หน้าตาดีๆเช่นเคยนะคะ ค่ะ กลิ่นนี้หอมโชยเลยนะคะ เพราะว่าสามเกลอของเรานะคะ เราผัดนะคะ ทำให้น้ำซุปของเรายิ่งกลมกล่อมนะคะ แล้วก็ หัวหอมใหญ่นะคะ บางคนเขาก็จะไม่ใส่นะคะ เป็นแล้วแต่ตามสูตรนะคะ ของเราคือเราใส่เพื่อเพิ่ม รสหวานให้กับ น้ำซุปของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะว่าแกงจืดหน่อไม้ของเราจะอร่อยแซ่บแค่ไหนนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมที่จะดื่มน้ำให้เพียงพอกับร่างกายนะคะ เพราะว่าร่างกาย น้ำเป็นส่วนสำคัญของร่างกายนะคะ ค่ะ พูดทุกคลิปแล้วก็จะลืมทุกคลิปนะคะ <laughs> ค่ะ ไม่ว่ากันนะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดื่มน้ำก่อนนะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ น้ำคือสิ่งสำคัญนะคะ น้ำสะอาดน้ำเปล่านี่แหละค่ะ ดีที่สุดเลยค่ะ ชื่นใจมากเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ อยากจะโชว์ค่ะว่าลิปสติกนะคะ ไม่มีติดเลยนะคะ ไม่มีเลอะเลยค่ะ ดีดีค่ะ เปลี่ยนมาตั้ง10ยี่ห้อแล้วนะคะ มาเจอยี่ห้อที่ถูกใจนะคะ ไม่มีเลอะเลยค่ะ <laughs> ค่ะ ไม่ได้โฆษณานะคะ พูดเล่นๆเรื่อยๆเปื่อยๆนะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะว่า แกงจืดของเราจะอร่อยแค่ไหนนะคะ นะคะ หน่อไม้ก่อนเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ หน่อไม้หวานหวานนะคะ หน่อไม้เราต้ม 20 นาทีนะคะ เพราะว่าเขาเป็นหน่อไม้หวานอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องต้มนานก็ได้ค่ะ จะจืดอยู่แล้วนะคะ น้ำซุปนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ แกงจืดอร่อยมากๆเลยนะคะ very nice นะคะค่ะ ยังไงก็ลองไปทำทานดูนะคะ หมูนี่ก็คงจะนุ่มนะคะ แต่เราไม่ได้ชิมนะคะ เราชิมน้ำซุปแล้วก็หน่อไม้นะคะ ก็อร่อยนะคะ รสชาติใช้ได้เลยค่ะ หน่อไม้มีความสดหวานนะคะ น้ำซุปมีความกลมกล่อมมากเลยค่ะ เราไม่ต้องไปใส่น้ำตาลนะคะ เราไม่ต้องไปใส่น้ำตาลเพราะว่าน้ำซุปของเราหน่อไม้ของเราน้ำในหน่อไม้ของเราออกมา แล้วก็หัวหอมนะคะออกมานะคะ มันจะมีความหวานในตัวอยู่แล้วนะคะ กลมกล่อมมากเลยค่ะ ยังไงลองไปทำทานดูนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของ AJ Boon Family แต่ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าดูแล้วมีความชอบนะคะ แล้วก็มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แต่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไป อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งนะคะ Thank you for watching my video and click like. I hope you enjoy with your food. If you like and happy, please subscribe. Thank you. See you for next video. Bye.